ครับผมก็สวัสดีทุกทุกท่านนะครับ ก็วันนี้อยู่กับทุ่งนานะครับ วันนี้มาหาแมงดานะครับผม ผมได้ไปตัวหนึ่งแล้วนะครับ เมื่อวานก็ได้ไปสี่ตัวนะครับ นี่ครับผม ก็เพิ่งได้ตัวเดียวนะครับ แต่ว่าวันนี้ผมมากับแม่บ้านนะครับ แม่บ้านได้ประมาณ แม่บ้านได้ไปประมาณ สี่ห้าตัวแล้วนะครับ ผมยังไม่เจอเลยครับ เจอแค่ตัวเดียวนะครับผม หายังไงก็ไม่เจอนะครับ นี่ครับ หาตามอย่างนี้แหละครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะครับ ว่าผมจะเจออีกไหมนะครับ รู้สึกว่าผมเห็นแม่บ้าน นู่นครับไกลๆนู่นครับ ก้มลงหานะครับ สงสัยเจอนะครับผม แต่ผมไม่เจอนะครับ เจอตัวเดียวตั้งแต่ที่แรกนะครับ ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับ น้ำขุ่นมองไม่เห็นนะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะเจอไหมนะครับ ผมสงสัยตรงนั้นนะครับ เพราะว่ามันไกลมองไม่เห็นนะครับ เดี๋ยวเดินลงไปดูกันนะครับ อาจจะไม่ใช่นะครับ แค่สงสัยนะครับผม น่าจะใช่ด้วยนะครับผม ใช่ครับ ใช่จริงๆครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับ ตรงนี้ครับผม ใช่นะครับ โอ้โห เกือบ ไม่ลงมาดูนะครับ อ่า ตรงนั้นก็มีครับ อ่า มีสองเลยครับตรงนี้ ดูครับ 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 ดูซิว่าจะเจอไหม อ่า เจอแล้วครับผม ตรงนี้ครับ นี่ เรียบร้อยครับ ปาบก็ให้ นี่ครับผม หนึ่งตัว อ่า เป็นตัวที่สองนะครับ ดูไข่ครับผม ไข่แมงดานะครับ นี่ครับผม อ่า ไปดูตรงนั้นครับ เดี๋ยวผมขอเก็บก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โหสองไข่เลยครับตรงนี้ มาดูกันนะครับว่าอยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ตรงไหนเอ่ย บางทีก็อยู่ห่าง จากไข่นะครับต้องดูดีๆนะครับผม เอาไม่เจอครับไม่เจอครับ อ้าวไม่เจอครับผม อ้าวเป็นไปได้นะครับ ไม่เจอครับผม บางทีก็มีคนเอาไปก่อนก็มีนะครับ ไม่เจอครับ ถ้า ถ้าไม่เจออย่างนี้เดี๋ยว เอ่อ เดี๋ยวกลับมาดูใหม่นะครับ ไม่น่าเชื่อว่าไม่เจอนะครับ ไม่เจอจริงๆครับผม นี่ครับ ต้องเอาไว้ก่อนนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยว ค่อยมาดูใหม่นะครับถ้าเขาอยู่แถวนี้ยังไงเขาก็กลับมาหาไข่เขาอยู่ดีนะครับ เจอสองได้ไปหนึ่งนะครับ รู้สึกว่าจะเจออีกแล้วครับ นู่นครับผม ไปดูกันครับ หวังว่า จะไม่พลาดอีกนะครับ น้ำก็ไม่ลึกด้วยนะครับ โอ้จะเจอไหมนี่รก ตรงนี้ครับผม ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ เรียบร้อยครับ นี่ เสร็จครับตัวนี้ ดูครับ โอ้โหครับ จะเป็นน้ำใหม่นะครับน้ำที่ฝนเพิ่งตกลงมานะครับวันสองวันนะครับผม ครับผมก็ น้ำไม่ค่อยมีนะครับ ก็ คงได้แค่นั้นนะครับผม เดี๋ยวลองไปดูที่อื่นนะครับถ้ามีก็ คงได้ดูต่อนะครับ เดี๋ยวไปดูของแม่บ้านนะครับ น่าจะได้เยอะกว่าผมนะครับผมได้สามตัวนะครับผม ใช่ละมาเบิ่ง นี่ครับของผมได้สามตัวนะครับ แค่ตัวนี้ นี่ครับของแม่บ้าน ได้หกตัวนะครับ ก็เป็นเก้าตัวนะครับผม ก็หากินเก่งกว่าผมอีกนะครับ โอ้ต้องยอมครับผม ก็โอเคครับผมขอบคุณทุกท่านที่ชมคลิปนะครับ สวัสดีครับ